เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บลูกแก้วทั้ง 9 ดวง เพื่อนำลูกแก้วทั้ง 9 ดวงเนี่ยไปเปิดประตูเพื่อเอากล่องทองกันนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเมื่อกดแล้วงั้นเราไปลุยกันเลย ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยการที่เราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราต้องไปตีพวก Black Serpent Knight นะหรือก็คือพวกอัศวินเกราะสีดำพวกนั้นนั่นแหละซึ่งผมก็ตีไปแล้วทั้งหมด 8 ตัวนะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆตีตั้งแต่ตัวที่ 1 ยันตัวที่ 9 เลย ในตัวแรกของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรง Underground Waterway นะ ถ้าไปกันไม่ถูกก็เดินตามผมมาได้เลยนะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะเจอ Black Serpent Knight 2 ตัวนะ เป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ เราก็ตบกันได้ตามระเบียบเลย โอเค เมื่อเราตบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลูกแก้วมานะ แต่ตัวนี้เนี่ยผมตีไปแล้ว เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นให้เราเก็บอีกครั้งหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราไปจุดที่2กันต่อดีกว่า จุดที่2นี้ก็จะอยู่ตรง Glowing Neuro นะ หาวาร์ปที่ใกล้สุดแล้วเราก็ไปกันเลย เรียบร้อยโอเคเสร็จแล้วตัวที่2งั้นเราไปต่อตัวที่3กันเลย ตัวที่3นี่ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลย ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีกำแพงแตกอยู่ให้เราทำการตีแล้วก็ฝ่าเข้าไปเลยนะ มาเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินทางไปต่อกันจุดที่4กันเลย จริงๆจุดนี้เนี่ยจะมีหินปิดอยู่นะให้เราทำการใช้ต้นไม้ระเบิดแล้วก็ฝ่าเข้ามาเลยเราก็จะเจอกล่องทองตรงนี้แล้วก็ Black Serpent Knight อีกตัวหนึ่งนะ ส่วนตัวที่5ของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะที่เห็นผมว่าสลับไปสลับมาเนี่ยไม่ใช่แล้วหรอกบางทีผมก็ลืมเหมือนกัน เป้าหมายของเราต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณช่องแคบตรงนี้เลยนะแต่การจะมาตรงนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องผ่าน quest โลกเพื่อเปิดประตูก่อนนะ โอเคได้มาอีกหนึ่งเหลืออีกไม่กี่ลูกแก้วแล้วนะ จุดต่อไปของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณถ้ำของงูเลย และต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ห่างจากจุดที่เราอยู่เลยนะอยู่ตรงบริเวณช่องแคบตรงนี้เลย ระหว่างเดินมาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะมันจะมีแสงวิบวับอยู่แล้วพอเราเก็บแล้วเนี่ยเราจะได้กุญแจของคนงานเหมืองมานะ แล้วพอเราเดินมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้ระเบิดนะเราก็ทำการใช้เพื่อระเบิดหินที่ปิดทางตรงนี้ไว้อยู่แต่ตรงนี้เนี่ยผมได้ระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ใช้กุญแจคนงานเหมืองนะเพื่อเปิดประตูก็จะได้เจอกับ Black Serpent นะแล้วก็กล่องทองตรงนี้ด้วย และเราก็ได้ลูกแก้วแห่งห้วงลึกมาอีกหนึ่งลูกต่อไปเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะ
何か面白いものは
จุดสุดท้ายของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรง Nameless Ruin ตรงนี้เลย
ここより寂滅の時。
โอเคทีนี้เราก็ได้ลูกแก้วแห่งห้วงลึกเนี่ยครบทั้งหมด9ลูกแล้วนะเดี๋ยวเราเอาไปเปิดประตูกันเลยดีกว่า จุดเปิดประตูของเราเนี่ยก็อยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะเพื่อนๆก็เดินตามผมมาได้เลย และตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีกลไกอยู่ให้เราทำการเปิดใช้งานแล้วก็ใส่ลูกแก้วแห่งห้วงลึกลงไปเลยเพียงแค่นี้เนี่ยประตูก็จะเปิดแล้วก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ ในนี้ก็จะมีกล่องทองให้เรา2กล่องแล้วก็กล่องธรรมดาอีก1กล่องพร้อมกับจดหมายลึกลับที่เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
主湯の夢に過ぎ。
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบยังไงเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน quest ถัดไปสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ